ลูกค้ามาทานแล้วเขาต้องมีความรู้สึกว่า คุ้มค่ากับการมาทาน เขาทานแล้วเขาอยากบอกต่อ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดความว้าว สวัสดีค่ะ หญิงนะคะ พรพิมลหยางค่ะ ปัจจุบันก็ดูแลในส่วนของ Penny Premium Popcorn นะคะ แล้วก็ Penny Popcorn Cafe ค่ะ เน้นความเป็นฝรั่งเศสนิดนึงค่ะ เดียวกันเนี่ยเราก็มีมัสคอตเพนกวินด้วยนะคะ ซึ่งเพนกวินเนี่ยเป็นมัสคอตประจำของที่ร้าน ถ้าใครเข้ามาเนี่ยต้องไม่พลาดที่จะเช็คอินนะคะ ก็เริ่มมาจากการที่ทำขนมให้ลูกทานนะคะ เพราะว่าหญิงเนี่ยได้มีโอกาสไปเรียน Cordon Bleu แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำขนมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทำอะไรแล้วก็อยากที่จะทำให้ลูกทานแล้วก็ส่งต่อให้กับเพื่อนๆได้ทานด้วยอะค่ะ ความหวานที่ทางร้านเลือกใช้นะคะ ทางร้านเลือกใช้ไซรัปจากมิตรผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขนมเอง หรือในส่วนของเครื่องดื่ม เนื่องจากตัวไซรัปเนี่ยเป็นการควบคุมปริมาณที่ค่อนข้างชัดเจน และมีความหวานละมุนกำลังดีนะคะ เมื่อมาประกอบกับในการทำขนมแล้วทำให้ texture ขนมออกมาสวย โดยเฉพาะขนมที่เป็นซอสเนี่ยจะยิ่งเพิ่มความเงาอย่างเช่นช็อกโกแลตลาวาเราก็จะใช้ในส่วนของตัวไซรัปมิตรผลในการทำไข่นะคะ ที่เป็นไข่แดงแล้วถึงจะผสมกับช็อกโกแลตแล้วก็เนยที่อุ่นร้อนไปแล้วคนเข้ากันแล้วเข้าเตาอบ ซึ่งจะทำให้ออกมาสวยเงาและที่สำคัญเมื่อเราทานแล้วจะรู้สึกว่าละมุนและหวานกำลังดีมากๆค่ะ ในส่วนของเค้กป๊อป green tea เราก็จะใช้ไซรัปของมิตรผลนะคะ มาในส่วนของขั้นตอนการทำซอสที่สำคัญช่วยลดระยะเวลาเด็กๆเขาทำงานได้ง่ายขึ้น และรสชาติคงที่ด้วย ในการสร้างร้านประสบความสำเร็จเนี่ยคือหญิงอ่ะเป็นคนที่เน้นตัวของ Product เป็นหลักก่อน ตั้งแต่การทำป๊อปคอร์นแล้วจนมาถึงทำคาเฟ่เมื่อลูกค้ามาทานแล้วเขาต้องมีความรู้สึกว่า คุ้มค่ากับการมาทาน เขาทานแล้วเขาอยากบอกต่อ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดความว้าว อย่างหนึ่งที่หญิงให้ความสำคัญมากคือการบริการ เพราะการมาที่นี่อะค่ะหญิงอยากให้ทุกคนได้สัมผัสกับการบริการที่ดีนะคะ อาหารขนมที่มีคุณภาพอร่อยขณะเดียวกันจะเห็นว่าทุกจานของที่นี่หรือทุกเมนูเครื่องดื่มเราจะมีการจัดแต่งจานอย่างสวยงาม เพราะฉะนั้นแชะชิมแล้วก็แชร์ส่งมอบความสุขให้กับทุกๆคำนะคะ อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสมาลองทานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพนนีคาเฟ่ที่พารากอนนะคะ หรือที่จะสั่งซื้อเพนนีพรีเมียมป๊อปคอร์นเราคัดสรรทุกวัตถุดิบที่เน้นดีต่อสุขภาพนะคะ มีด้วยกัน หก รสชาติ